ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยิงแอดในมือถือกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น iOS นะครับ เราไปที่จุด 3 จุดมุมขวาล่างของคลิปนั้นๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกตรงคำว่าโปรโมทนะครับ ซึ่งเป็นรูปลูกไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าค่าธรรมเนียม Apple เนี่ยมันแพงแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ยิงแอด1,800นะครับ ค่าบริการ Apple 700 บาทนะครับแม่เจ้านะครับ นี่คือค่าธรรมเนียมนะครับแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีการซื้อเหรียญทองเพื่อที่จะเอามายิงแอด ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ tiktok.com/coin นะครับ coin ถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ใช้เบราว์เซอร์นะครับในมือถือเนี่ยแล้วก็เลือกเป็น Desktop Mode นะครับ ก็ Google Chrome ในมือถือเนี่ยครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับเขาบอกไว้เลยว่าเติมเงินนะครับผ่านในเว็บไซต์เนี่ยนะครับประหยัดเนี่ย25%เลยนะครับนี่นะครับเราก็เลือกจำนวนนะครับที่เราต้องการนะครับ เราจะยิงวันละ 100 บาทเนี่ยเราก็เติมไปสักเนี่ยนะครับ289 บาทนะครับหรือว่า 700 เหรียญทองนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกเติมเงินแล้วจ่ายบัตรเครดิต หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับ ซึ่งพอเราเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเงินจะมาอยู่ในเหรียญทองนะครับให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับของเมนูนะครับดูตรงคำว่ายอดคงเหลือเหรียญทองมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญทองเนี่ยเราสามารถได้รับจากการที่มีคนเปย์ให้นะครับก็คือโยนกล่องโยนอะไรแบบนี้นะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเอามายิงแอดได้เลย ทีนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราเติมเหรียญทองเข้าไปเนี่ยนะครับมันถูกกว่ายังไงนะครับคือถ้าเราเติมเงินนะครับอย่างเช่นผมเติม 150 บาทอย่างเงี้ยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เราจะเสียค่าธรรมเนียมบริการ Apple เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เหรียญทองที่เราซื้อเข้าไปนะครับ รายละเอียดราคานะครับจะไม่มีค่าบริการ Apple เลยเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีแค่ยอดเหรียญที่จะหัก นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าเติมเหรียญทองนะครับ แล้วมายิงแอดจะคุ้มกว่า แล้วเติมเหรียญทองในมือถือได้ไหม ได้ แต่ว่าเติมในคอมพิวเตอร์เนี่ยระบบบอกเองว่าประหยัดนะครับ 25% ดังนั้นก็เลยใช้วิธีนี้แล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็กดยอมรับแล้วก็กดเริ่มต้นได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็ระบบก็จะตรวจสอบแล้วก็เริ่มยิงได้เลย